ทางด้านของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ก็เปิดเผยข้อมูลที่ฟังดูแล้วก็น่าสนใจนะครับซึ่งปรากฏว่าราคาที่ดินในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสวนทางกับสภาพรวมของเศรษฐกิจครับ ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์รายงานสำหรับดัชนีราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไตรมาส 2 ของปีนี้ซึ่งพบว่าขยับตัวสูงขึ้นอยู่ที่ร้อยละ 5.8 ถ้าเกิดว่าจะเทียบกันกับช่วงเวลาเดียวกันของปีแต่ลดลงมาที่ร้อยละ 2.4 ถ้าเกิดว่าเทียบกันกับไตรมาสก่อนหน้านี่เองจึงเป็นการสะท้อนภาพครับว่าการเติบโตของราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนานั้นยังคงมีการปรับตัวดีขึ้นในทิศทางที่ชะลอตัวลงถ้าเกิดว่าเทียบกันกับอัตราการเพิ่มขึ้นเฉลี่ย 5 ปีครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะคะ ก็มีการพูดถึงทำเลราคาที่ดินที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมากที่สุด 5 อันดับแรกด้วย ประกอบด้วยที่ดินในโซนนครปฐมราคาที่ดินสูงถึงร้อยละ 82.1 ที่ดินโซนกรุงเทพชั้นในอย่างกลุ่มของพื้นที่จตุจักรห้วยขวางยานาวาวัฒนา เขตคลองเตยพญาไทบางคอแหลม ป้อมปราบศัตรูพ่าย บางซื่อ ดินแดง ราชเทวีและบางรัก มีราคาที่ดินที่สูงขึ้นถึงร้อยละ 17.8 ค่ะ ที่ดินในโซนสมุทรสาครราคาที่ดินสูงขึ้นร้อยละ 13.4 ที่ดินโซนตลิ่งชันบางแค ภาษีเจริญหนองแขม ทวีวัฒนา ธนบุรี คลองสาน บางพลัด บางกอกน้อย บางกอกใหญ่ ราคาที่ดินสูงขึ้นร้อยละ 13.3 ส่วนโซนเมืองปทุมธานีและหลุมแก้วสามโคกราคาที่ดินสูงขึ้นร้อยละ 12.6 นะคะ
ก็ถือว่าปรับตัวสูงขึ้นมาในหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าที่เมื่อกี้คุณนิชาบอกเอาไว้ก็น่าสนใจอย่างมากเพราะว่าที่ดินโซนนครปฐมเนี่ยคือโอ้โหราคาพุ่งสูงขึ้นมากกว่าร้อยละ 80 เลยอะสูงมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของดร.วิชัยวิรัตพันธ์ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็เปิดเผยว่าราคาที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนานั้นก็มีการเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงอาจจะมีสาเหตุมาจากปัจจัยภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนภายในที่ฟื้นตัวช้าประกอบกับปัจจัยลบหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกมาตรการการผ่อนปรนสินเชื่อที่พักอาศัยภาวะหนี้ครัวเรือนและดอกเบี้ยนโยบายที่ตอนนี้ยังคงทรงตัวอยู่ในเกณฑ์สูงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เชื่อว่าจะส่งผลให้ผู้ประกอบการนั้นมีความต้องการซื้อที่ดินเพื่อสะสมลดลงเพราะไม่อยากจะเพิ่มต้นทุนการถือครองจากการจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างขณะที่ผู้ประกอบการบางส่วนนั้นเปิดเผยว่าได้มีการขยายตลาดออกไปที่จังหวัดหลักในพื้นที่ต่างๆทำให้อุปสงค์ของที่ดินในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยรวมนั้นชะลอตัวลงไปด้วยอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับที่ดินเปล่าก่อนการพัฒนาก็ยังพบว่ามีแนวโน้มว่าจะปรับตัวสูงขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ